ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขอโทษทุกคนนะคะ กบ สุวนันท์ประกาศขอถอนตัวออกจากละคร ต้องบอกเลยว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับกบ สุวนันท์ ปุณกัน โดยเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงละครพื้นบ้านจักรจักรวงวง จากนั้นได้ขึ้นเป็นนางเอกยอดนิยมเบอร์หนึ่ง ได้รับฉายา นางเอกขวัญใจมหาชนตลอดกาล และเป็นที่ทราบกันดีว่ากบ สุวนันท์ได้แต่งงานกับสามีบุ๊กดนุพร ปุณกัน อดีตดารานักแสดงที่ผันตัวไปเป็นนักการเมือง หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี โดยได้มีลูกด้วยกันทั้งสองคน ได้แก่ น้องณดา และน้องณดล ล่าสุดทางด้านกบ สุวนันท์ประกาศขอถอนตัวออกจากละคร เพลิงกินรี โดยทางด้านกบ สุวนันท์เผยสาเหตุถอนตัวจากละครเรื่องนี้ว่า อาแฮมอาแฮม ปูกาดปูกาด มีหลายคนถามถึงละคร เพลิงกินรีมา ว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นสักที ขออนุญาตแจ้งเลยค่ะ ว่ากบคงไม่ได้เล่นแล้วนะคะ เนื่องจากเจ้าโควิด-19 ตัวดี ยังแรงไม่ยอมแผ่วเลย กบเองต้องเลี้ยงสองลิงเอง และเมื่อไปทำงาน คุณยายก็ต้องมาเฝ้าให้ ก็ห่วงคุณยายวัย 70 อัพด้วย ออกไปทำงานก็ต้องถอดหน้ากากเกือบจะตลอดเวลา ยาวนานถึง 9-10 เดือนแน่ เรื่องนี้คุยกันตั้งแต่กันยาปีที่แล้วนะคะ แต่ทางทีมงานก็ยังรออยู่เผื่อจะดีขึ้น ซึ่งก็ไม่เป็นเช่นนั้น เสียดายมากๆ และต้องขอโทษทุกคนทุกฝ่ายด้วยนะคะ ที่เราไม่ได้ทำงานด้วยกัน ถ้ามีโอกาสดีๆ อีกเมื่อไหร่ เราคงได้เจอกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ